สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมาแกะกล่องรีวิวเตารีดไอน้ำนะครับ เป็นของ Xiaomi ครับ แล้วก็เป็นรุ่นถ้าอ่านไม่ผิดจะเป็น มิจานะครับ ก็เป็นรุ่น รุ่นรุ่นรุ่น เอ็ม เจ จี ที เจ ศูนย์ หนึ่ง แอล เอฟ นะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะทำการทดสอบประสิทธิภาพด้วยการรีดให้ดูจริงๆนะครับ ว่าพอรีดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเรียบแค่ไหนนะครับ ก็มาเริ่มดู ที่กล่องด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้านี้เขาบอกเป็นเตารีดไอน้ำที่เป็นแบบพกพาง่ายครับ สะดวก ใช้แรงดันไอน้ำ สามารถรีดไปสวมใส่ไปได้เลยครับ ไม่รู้เวอร์ไหมวะสามารถแขวนรีดได้ หรือว่าจะรีดบนโต๊ะที่มันเรียบๆได้นะครับ ด้วยแรงดันที่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็สามารถกำจัดรอยยับได้เป็นอย่างดีครับ ถัดมาด้านข้างกล่องนี่ก็บอกว่า เป็นการรีดที่ไม่ชื้นนะครับ รีดแนวตั้งแนวนอนก็คือแขวนรีดหรือบนโต๊ะได้ ใช้เวลาเพียง สามสิบ วิก็สามารถทำความร้อนจนสามารถรีดได้นะครับ อุปกรณ์เป็นแบบชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ จับง่ายนะครับ จับด้วยมือเนี่ยมีความสมดุล อุณหภูมิที่ใช้เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ครับ ช่วงนี้ต้องระวังกันนะครับ สามารถใส่น้ำได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตรครับ แล้วก็มองเห็นน้ำได้อย่างชัดเจนครับ ด้วยแรงดันไอน้ำเนี่ยสามารถกำจัดรอยยับได้เป็นอย่างดีครับ อ่า ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นสเปคของเครื่องครับ ใช้ไฟทั่วไป สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กำลังไฟ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมมาให้ ก็จะมีพวกแปรงที่ใช้กับเสื้อกันหนาวครับ มีถุงมือมาให้อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับ อ่า ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมผมเก่งภาษาจีนครับ ที่จริงก็แอบมีโพยอยู่แล้ว ก็เป็นแฟนผมนะครับที่แปลมานะครับ แฟนผมเก่งจีนมากๆครับ บอกไว้เลย เราก็มาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ จริงๆก็แอบแง้มมาบ้างแล้วนะครับ <laughs> มันก็มีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้มีร้าน ร้านเนี่ยแถมมาให้นะครับ เป็นปลั๊กสามตาต่อ มีถุงมือมาให้นะครับ อ่าอันนี้คิดว่าจะเป็นแปรงนะครับที่ใช้เอาไว้ใช้กับพวกเสื้อหนาวแบบขนสัตว์นะครับ ซึ่งผมไม่มีแน่นอนครับมันอาจจะเป็นแบบของจีนครับเพราะว่าเขาเป็นเมืองหนาวนะครับเขาจะต้องใช้พวกเสื้อหนาวแบบขนสัตว์นะครับถ้าใช้เสื้อหนาวแบบบ้านเราเนี่ยเขาอาจจะเอาไม่อยู่นะครับอ่าอันนี้ก็คงไม่ได้ใช้นะครับ นี่ก็เป็นที่เก็บน้ำหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะครับก็มีบอกว่าปลดล็อกให้หมุนทวนเข็มนะ ชึบ ชึบ เอ๊ะเปิดไงวะ อ๋อถ้าทางจะเปิดไม่ได้นะครับอ๋อเวลาเติมน้ำเนี่ย เราใส่เข้าไปที่ช่องนี้นะ ไอตัวนี้มัน ตัวนี้นี่คือแบบเวลาใส่กับ เจ้าเครื่องนี้ครับให้หมุนไป เรียกว่าหมุนตามเข็มนะครับเป็นการเป็นการล็อกนะครับ แชบ นะครับนี่ เป็นหน้าตาของเตารีดไอน้ำแบบพกพาง่าย ก็ มีน้ำหนักอยู่นะครับไม่ได้เบาขนาดนั้นน่าจะ หลายโล สองโลได้มั้งโลสองโลประมาณนั้นครับ ผมคงไม่เอาไปชั่งให้ดูนะครับอ่าซึ่งปลั๊กที่เสียบเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ อ่าสามตานะครับ โดยทางร้านเนี่ยก็แถมตัวนี้มาให้ทำให้เราเนี่ย สะดวกในการใช้ง่ายมากขึ้น อืม
Wow.
ฟึบแล้วก็ไปเสียบกับ เตาปลั๊กธรรมดาได้เลยนะครับที่มีเพียงแค่สองรูครับไม่จำเป็นต้องเป็นสามตาครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวคู่มือสักเล็กน้อยนะครับคู่มือครับ คู่มือในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบครับก็จะมี มีแผ่นรีดนะครับ ด้ามจับ แล้วก็มีจะมีฐานของมันครับแล้วก็มี ถังใส่น้ำถุงมือหนึ่งชิ้น แล้วก็มีฝาปิดกล่องครับแล้วก็มีอ่าเรียกว่าแปรงที่เอาไว้ใช้กับเสื้อหนาวแบบขนสัตว์นะครับอ่า ถัดมานะครับผมก็จะแปลจีนให้ฟังอีกแล้วนะครับก็เตารีดนี้เหมาะสำหรับพวกผ้าฝ้ายผ้าลินินขนวูใช้แรงดันไอน้ำที่แบบถนอมผ้านะครับอ่าในข้อที่หนึ่งนี่ก็บอกเตารีดเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากนะครับสามารถนำไปออกทริปหรือใช้ในบ้านครับใช้กับผ้าหลากหลายผ้าม่านประดับผ้าประดับผ้าทอผ้าหลากหลายครับข้อสองนี่ก็บอก ใช้แรงดันในน้ำเนี่ยที่อุณหภูมิเนี่ยสูงมากนะครับจนทำให้ผ้าเนี่ยมัน มันคลายนะครับด้วยกำลังไฟเนี่ยอ่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับทำความร้อนเพียงแค่สามสิบวินาทีเองนะครับเพียงแค่กดปุ่มปุ๊บแรงดันน้ำก็ออกทันทีนะครับเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจแบบผมมากนะครับจริงๆเครื่องตัวนี้แฟนผมซื้อมาเพราะว่าผมเนี่ยขี้เกียจนะครับไม่ยอม รีดผ้านะครับ จะต้องมากางโต๊ะนะครับ เห็นว่าตัวนี้แหละน่าจะเหมาะกับผมถัดมาข้อสามก็บอกว่าตัวแผ่นรีดเนี่ยทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีของเขานะครับ ไม่ทำให้เป็นหยดน้ำออกมานะครับ เสื้อเลยไม่ชื้นนะครับ สี่นี่ก็คือมีระบบตัดไฟไม่ให้อ่าตัวเตารีดเนี่ยมันร้อนเกินไปครับอ่าส่วนถัดมานี่ก็เป็นการเติมน้ำนะครับ วิธีประกอบให้หมุนเรียกว่าตามเข็มนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งแปรงขนนะครับบอกว่าจะมีเสียงดังแก๊กเลยครับ ถ้าเกิดติดลงไป ลงไปอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งแปรงนี้นะครับมีข้อควรระวังอยู่นะครับ ก็คือมันสามารถใช้ได้เฉพาะกับเสื้อขนสัตว์เท่านั้นนะครับ ไม่ควรนำไปใช้กับผ้าธรรมดาที่เราใส่กันทุกวันนี้นะครับอ่า ส่วนถัดมานี่สำคัญมากเลยนะครับ เป็นวิธีใช้ครับ อันดับแรกเลยก็คือ เปิดเครื่องครับอ่าเปิดเครื่องครับสองก็คือ ทำความร้อนภายใน สามสิบ วินะครับ ซึ่งในส่วนนี้มีความสำคัญอยู่นะครับ คือไฟจะกระพริบนะครับ ในช่วงแรก สามสิบ วิแรกนะครับ อย่ากดน้ำออกมานะครับ จะทำให้เครื่องพังนะครับอ่าซึ่งในส่วนนี้มีความ สำคัญอยู่นะครับ ถ้า เราไม่รู้ภาษาจีนแล้วเราไปกดน้ำนี่มีสิทธิ์ทำให้เครื่องพังได้เลยครับ ซึ่งแฟนผมเนี่ยค่าตัวในการแปลอยู่เนี่ยอยู่ที่ชั่วโมงละแสนแปดนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ล้อเล่นนะครับ ในส่วนข้อที่สามนี่ก็คือเป็นการรีดแบบแห้งนะครับ ถ้าเราจะรีดแบบแห้งเนี่ย เราก็ไม่ต้องกดปุ่มให้ไอ้น้ำมันออกมาครับ ก็คือเราเหมือนรีดเป็นเตารีดธรรมดาครับสี่ก็คือการรีดเปียก ก็คือเราต้องรอให้ไฟกระพริบเนี่ยมันหยุดก่อน ไฟมันนิ่งปุ๊บเนี่ยเราก็รีดออกมานะครับ โดยการกดปุ่มครับ ซึ่งหลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีหยดน้ำออกมาก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ ข้อห้าเนี่ยเป็นการวางมือครับ รูปของเขาวิธีการจับต้องรีดแบบนี้นะหกเขาบอกถ้าจะรีดเสื้อขนสัตว์เนี่ยก็ต้องใช้แปรงของเขานะครับ ข้อเจ็ดนี่สำคัญนะครับ การปิดเครื่องเนี่ยต้องเรียกว่าถอดกล่องออกมาปุ๊บเทน้ำทิ้ง เราก็ไม่ได้เก็บเครื่องทันทีนะครับ เราจะต้องกดปุ่มเนี่ยส่งให้น้ำที่มันขังอยู่ในเตารีดเนี่ยออกไปให้หมดเสียก่อนครับ รอทิ้งเครื่องให้เย็นลงสักพักแล้วเราค่อยค่อยเอาไปเก็บนะครับ อ่าหลังจากที่ อ่านคู่มือมาเนิ่นนานนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปรีดกันดูครับ อันนี้ก็เป็น สภาพของผ้าที่จะรีดนะครับ ซึ่งมีความยับอย่าง ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่ารีดแล้วมันจะเป็นยังไงครับ อ่ะผมก็จะทำการ ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ไม่รู้ใส่ทำไม <laughs> อาจจะกัน น้ำหยดหรือกันความร้อนนะครับ คิดว่า เราก็จะทำการติดตั้ง อ่าด้านหลังครับ อ๋อนี่ครับ แผ่นรีดนี่เรียกว่าเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ดูแบบน่าจะรีดได้ดีครับ อืม วิธีนะครับก็ มันจะมีเรียกว่าเกลียวของมันครับ มีอยู่สองสาม สองสามช่องให้เราแบบใส่เข้าไปให้มันพอดีครับ แล้วก็ ทำการบิดครับ บิดเรียกว่าตามเข็ม อ่า มีเสียงแกรก ทีนี้ก็จะทำการ เปิดสวิตช์นะครับ อ่า มันก็เขาบอกว่าจะมีไฟขึ้นนะครับ มาลองดูครับ ก็เสียบปลั๊กให้แน่นๆก่อน ขอขยับมาหน่อยนะครับ อ่า ปั๊บ นี่ครับ ไฟมันจะ กระพริบนะครับ เขาบอกว่าประมาณ สามสิบ วินะครับ แล้วก็ อาจจะนับถอยหลังได้นะครับ <laughs> ก็ลองแตะๆดูครับ ลองแตะๆดูว่ามีความร้อนขึ้นมาบ้างไหมนะครับ อืม ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณ สิบกว่าวิผ่านไปแล้วครับ อ๋อนี่นะครับ ไฟนิ่งนะครับ ก็ คงบอกว่าเนี่ยเตารีดมัน ร้อนแล้วนะ เอาไปรีดได้ละ ก็มาลองดูครับ นี่ นี่ผมยังไม่ได้ฉีดนะครับ มาลองกดฉีดดู อ๋อมันจะมีเสียง มีเสียงหน่อยนึงครับ เรียกว่าไอ้น้ำนี่ พุ่งออกมาแล้วครับ ก็เรียบขึ้นอย่างเรียกว่าชัดเจนนะครับ <laughs> แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ นี่ครับน้ำซึมทะลุออกมาด้านหลัง อ๋อเข้าใจแล้วครับทำไมเขาให้ถุงมือมันครับ เอามาลูบน้ำออกนี่เอง แล้วก็จะลองรีดแบบว่า อ่า ไม่ ไม่ติดกำแพงดูครับ แบบว่าลอยๆอย่างเงี้ยมันจะเรียบไหมครับ แบบว่าลอยๆแบบนี้นะครับ ลองดูครับ มันก็ รีดยากอยู่นะครับ แต่มันก็เรียบขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสภาพที่ผมอ่ารีดแบบแขวนนะครับ ซึ่งก็จะมีเรียกว่าความเรียบมากขึ้นนะครับ อืม ถ้าเทียบกับตอนแรกนะครับ ผมคิดว่านะครับ เพราะผมก็ไม่ได้รีดผ้าอะไรแบบ เป็นเก่งมากนะครับ เป็นคนขี้เกียจ แล้วก็ปกติไม่ค่อยรีดผ้าอยู่แล้ว จะใส่เสื้อที่มันแบบว่าไม่ต้องรีดนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวลองไป รีดบนโต๊ะแบบดีๆกันดูครับ แบบตั้งใจรีดนะครับ อันนี้รีดแบบ รีดแบบรีบๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นสภาพหลังจากที่ไป รีดบนโต๊ะ แล้วก็กลับมารีดแขวนซ้ำอีกรอบนึงครับ ซึ่ง ผมก็รู้สึกว่ามัน มีความเรียบขึ้นนะครับ อย่าง ชัดเจนนะครับ อาจจะไม่ได้เรียบแบบว่าเรียบสนิทมากนะครับ แต่ก็ ดีขึ้นนะครับ ตะกี้ที่รีดไปก็เป็นเสื้อของ Adidas นะครับ ต่อมามาลองของ Uniqlo บ้างครับ ว่าแบบ มันจะดีขึ้นไหมนะครับ แต่ผมคงไม่เอาไปแบบไปรีดแบบบนโต๊ะแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> เริ่มรู้สึกว่ามันจะลำบากไป <laughs> เพราะมันอาจจะผิดจุดประสงค์ของเตารีดนี้ครับ คือมันต้องการแบบว่าสะดวกพกพาง่าย แล้วก็เป็นแบบแบบแขวนนะครับ ในกรณีที่แบบ ไปเที่ยวที่ไหนแล้วอยากอยากจะมีเตารีดติดไปครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูตัว Uniqlo นะครับ อ๋อ ตะกี้ลืม ลืมบอกไปนะครับ ตะกี้ก็ใช้น้ำจนหมด หมดเกลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ไปเติมมาใหม่ครับ สำหรับการรีดผ้าหนึ่งตัวนะครับ หรือผมอาจจะยังรีดไม่ไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ ก็เลยใช้ใช้น้ำเยอะครับ นี่ก็เป็นอีก เติมมาใหม่ครับ อ่ะ แล้วก็รอ รอใหม่ครับ สามสิบวินะครับ จริงเปล่า ลองนับดู สอง สาม อ๋อ นี่มันจะเร็วมากนะครับ เพราะว่าตะกี้เหมือนใช้ใช้ไปแล้วนะครับ แล้วมันก็เลยติดค่อนข้างจะไวอยู่ครับ อ่า นี่ก็ไฟนิ่งนะครับ ก็มาลองรีดต่อครับ แต่นี้ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> มันต้องให้ให้กล้องเห็นด้วยนะครับ อ้างครับ จริงๆรีดผ้าไม่ค่อยเป็น อันนี้ก็เป็นการรีดแบบว่าผมไม่ได้โดนตัวข้างหลังเลยครับ เพราะไปโดนมากๆก็กลัวมันจะร้อนแล้วมันจะเสียเหมือนกันนะครับ อ่ะลองมาดูผลนะครับ ใช้เวลารีดไปสี่นาทีด้วยกัน ก็ รู้สึกว่าน่าจะ เรียบขึ้นนะครับ ผมคิดว่านะ ดูแล้วมันก็ เรียบขึ้นครับ เหมือนถ้าไปเก็บเอาดีๆมันก็คงจะเรียบกว่านี้นะครับตะกี้รีบรีดแบบรีบๆเหมือนกันอะ แล้วก็ ตะกี้ไม่ได้รีดแบบว่ายังไงอะ <laughs> ไม่โดนตัวตัวนี้นะครับอ่ะ คือรีดแบบ ให้มันลอยๆครับ พอเรารีดๆไปเริ่มจะรู้เทคนิคนะครับ ว่าแบบ ต้องดึงผ้าตึงๆ แล้วก็ฉีดน้ำเยอะๆครับ ผ้ามันจะ มันจะเรียบง่ายครับ อ่า นี่ก็เป็น สภาพนะครับ หลังจากรีดแล้ว ไม่รู้ดีดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> น่าจะเรียบขึ้นบ้างแหละนะครับ ผมคิดว่าโอเค ส่วนอันนี้เป็นของแบบ จี คิว นะครับ ก็เลย ไหนๆก็ไหนๆจะลองรีดแบบว่า ยกลอยๆแบบนี้ครับ แล้วก็ อ่า ไม่ต้องไปแขวนนะครับ ไม่รู้มันจะเรียบไหมครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูครับ <laughs> อ่า นี่ไฟติดอยู่เนาะ เริ่มเข้าใจครับว่าเขาให้ถุงมือมาไหมครับ <laughs> เพราะไอ้มือเนี่ยมันจะร้อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน คือด้านมือของเราเนี่ยไม่ค่อยร้อนหรอก แต่ด้านที่จับผ้าแหละมันจะมีไอร้อนขึ้นมาครับ อ่ะ ก็แนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยครับ ก็อันนี้ก็เป็นสภาพของ จี คิว นะครับ ที่ รีดแบบว่าเอามือจับนะครับ ก็ดูเหมือนมันน่าจะเรียบขึ้นนะครับ อืม นี่คือแบบไม่ได้ไปดึงให้ตึงหรือว่าไปทาบอะไรครับ แบบยก ยกรีดธรรมดาครับ อ่า แต่ด้านล่างนี่ก็มียังมีรอยยับเยอะอยู่ครับ ส่วนด้านบนนี่ก็ดูดูรีดขึ้นนะครับ เหมือนถ้าเราดึงผ้าตึงๆมากขึ้นมันก็จะเรียบมากขึ้นนะครับ อ่า สรุปสุดท้ายนะครับ ผมก็คิดว่า เจ้าเตารีดไอน้ำตัวนี้มันก็ เหมาะสำหรับการพกพาจริงๆครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับไปรีดผ้าให้มันเรียบแบบจริงจังนะครับ เพราะว่ามัน <laughs> มันจะลำบากเกินไปนะครับ แต่เหมาะสำหรับให้แบบ ยกแขวนรีดแบบ รีบๆแบบแล้วเหมาะสำหรับคนแบบขี้เกียจอะขี้เกียจรีด <laughs> แล้วก็ยกมารีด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 ให้มันเสร็จๆไปให้แบบ ดำรงชีวิตประจำวันได้แล้วแบบเดินออกไปแล้วผ้าไม่ไม่ยับยุยี่เกินไปนะครับ อ่า ใน Unbox Review นี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ให้ผมด้วยนะครับ ครับ ขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ